องค์ความรู้ที่สามเป็นองค์ความรู้ด้านผดุงครรภ์แผนไทย องค์ความรู้ด้านผดุงครรภ์แผนไทยเนี่ยจะเป็นองค์ความรู้ที่ใช้สำหรับดูแลมารดาทารกและเด็กเล็ก ซึ่งจะอาศัยตำราสำคัญเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าปฐมจินดา จะว่าด้วยการเกิดของมนุษย์ การเจริญเติบโตของครรภ์ การปฏิสนธิเนี่ยเขาเรียกว่าครรภ์วาระกำเนิด การเจริญเติบโตของครรภ์เขาเรียกว่าครรภ์ปริมณฑล แล้วก็การเกิดหรือการคลอดของเด็กจะเรียกว่าครรภ์ประสูติ แต่ถ้าหากมีความผิดปกติจนแท้งจะเรียกว่าครรภ์วิปลาส กฎหมายกำหนดไว้เป็นแพทย์ ก็คือสามารถที่ตรวจวินิจฉัยดูแลรักษาหญิงตั้งครรภ์ตั้งแต่ก่อนคลอด ขณะคลอด หลังคลอด และรวมไปถึงทารกแรกคลอด ทารกหลังคลอด แล้วก็เด็กเล็ก ซึ่งก็จะมีการพูดถึงโรคของเด็กเล็ก เช่น โรคตาล โรคซาง เป็นต้น